ในชีวิตของคนเราทุกคนย่อมต้องมีวันที่รู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหันหลังให้ วันที่เราอธิบายเท่าไหร่ก็ไม่มีใครเข้าใจสิ่งที่อยู่ในใจ วันที่ความโดดเดี่ยวไม่ได้มาจากการไม่มีผู้คนอยู่รอบตัว แต่เกิดจากความรู้สึกว่าไม่มีใครเข้าใจเราเลยจริงๆ หลายครั้งเราอาจเฝ้ารอใครสักคนที่จะเข้ามาเห็นคุณค่า เข้าใจสิ่งที่เรารู้สึกโดยไม่ต้องอธิบายมากแต่ในความเป็นจริง คนแบบนั้นไม่ได้มีอยู่เสมอ และบางครั้งเขาอาจไม่มาทันเวลาที่เราต้องการ ในวันที่ว่างเปล่าเหล่านั้นการกอดตัวเองคือของขวัญล้ำค่าที่เรามอบให้ตัวเองได้ โดยไม่ต้องรอให้ใครมาให้การกอดตัวเองไม่ใช่แค่การโอบตัวเองทางกายภาพ แต่คือการยอมรับในสิ่งที่เรารู้สึกอยู่ทั้งหมด ทั้งความเศร้าความสับสนความอ่อนแอ โดยไม่ตัดสินตัวเอง มันคือการพูดกับตัวเองว่า ไม่เป็นไรนะ ฉันอยู่ตรงนี้ให้เธอ เธอไม่ได้แย่ขนาดนั้นหรอกแค่วันนี้มันเหนื่อยเฉยๆ เมื่อเราเริ่มกอดตัวเองเราจะค่อยๆเห็นความแข็งแกร่งที่ซ่อนอยู่ในหัวใจอ่อนโยนของเรา ความสามารถในการผ่านวันที่เลวร้ายที่สุดได้ด้วยตัวเอง คือเครื่องยืนยันว่าเราไม่ได้อ่อนแอ แต่เรากำลังเรียนรู้ที่จะเป็นที่พึ่งให้ตัวเองอย่างแท้จริง ไม่มีใครเข้าใจเราได้เท่ากับตัวเราเอง เพราะเราเป็นคนเดียวที่รู้ว่าผ่านอะไรมาบ้าง เสียน้ำตาเพราะอะไรหัวเราะให้กับเรื่องไหนและอะไรที่ทำให้หัวใจเราบอบช้ำ ดังนั้นในวันที่โลกหมุนเร็วเกินไปวันที่เสียงรอบข้างดังกลบเสียงในใจ ลองหยุดอยู่กับตัวเองเงียบๆสักครู่ หายใจลึกๆแล้วโอบกอดตัวเองไว้ ให้ความอบอุ่นจากใจเราเป็นพื้นที่ปลอดภัยที่ไม่ต้องขออนุญาตจากใคร เพราะแม้จะไม่มีใครเข้าใจ แต่ถ้าเรายังเข้าใจและอยู่ข้างตัวเอง นั่นก็เพียงพอแล้ว